ที่รัก ฉันจะไปทานข้าวกับเสี่ยวเย่คุณมารับฉันได้ไหม รายงานข่าววันนี้หมายความว่ายังไง ที่รัก มันเร็วมากเลยนะ ที่เธอพาดหัวข่าวหน้าหนึ่ง พวกดาราคงได้ดิ้นตายกันพอดี ฉันก็ไม่ได้อยากเป็นแบบนั้นซะหน่อย ฉันก็อยากอยู่เงียบๆ แต่คนข้างๆฉันกลับไม่ยอมให้ฉันอยู่ดีๆสักที ก็เลยมีเนื้อให้กินแล้วยังเป็นเนื้อนุ่มๆอีก ฉันละอิจฉาอิจฉา ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันโยนให้เธอ โม่เฉาเฉินก็ได้ ทำไมนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันโยนเธอให้โม่เฉาเฉินก็ได้ แบบนี้เธอค่อยพอใจ ดีมาก ถ้าเธอกล้าโยนเนื้ออย่างฉัน ให้เขางับกินขาดเลยนะ โอ้ยหอมจัง กริ๊ง จือเซียวยังไม่ยอมหยุดอีกเหรอ อืม ฮัลโหล โมโม่ เธออยู่ไหน ฉันอยากเจอเธอ ฉันอยู่ที่บ้านเสี่ยวเย่ดึกขนาดนี้แล้ว ฉันไม่สะดวกหรอกนะ พรุ่งนี้แล้วกัน ไม่ ฉันอยากเจอเธอตอนนี้ เดี๋ยวฉันไปหา เสี่ยวเย่ ฉันขอตัวคุยกับเธอสักพัก โมโม่ เสี่ยวเย่ไม่ต้องห่วง จือเซียว จู่จือเซียวนายอย่าทำให้ฉันคิดผิดที่ฉันเชิญนาย เชื่อฉัน จะไม่ทำให้เธอเสียใจที่ได้เจอฉัน จะไปไหน ไปที่ที่เธออยากไป ทะเลสาบหูจริง นายพาฉันมาที่นี่ทำไม จู่จือเซียว ที่นี่เป็นที่ที่พ่อเธอตกลงมาตายยังไงล่ะ โมโม่เธอบอกฉันมา เธออยากอยู่กับกู้เป่ยเฉินจนลืมความเจ็บปวดทั้งหมดแล้วใช่ไหม ฉันไม่มีวันลืม แต่ฉันเชื่อใจเขา เธอเชื่อใจเขาหรือว่าเธอไม่อยากเผชิญหน้ากับความจริงกันแน่ ในชีวิตฉัน ฉันเพิ่งหนีจากเรื่องเมื่อสี่ปีก่อน นอกจากเรื่องนี้ฉันไม่เคยหนีปัญหาใดๆ โมโม่ ถ้า <laughs> ถ้าฉันหาหลักฐานมาให้เธอได้ล่ะ ฉันไม่ต้องการมัน เรื่องนี้ฉันรับปากเป่ยเฉินแล้วว่า ฉันเชื่อใจเขา แค่คนเดียว จือเซียวปล่อยฉัน นี่ไงหลักฐาน นี่ไงหลักฐาน สุบรายงานอุบัติเหตุจากโครงการทะเลสาบหูจิ้ง เชื่อหรือยัง เขาไม่มีทางทำแบบนี้ ฉันจะเชื่อเขาแค่คนเดียว ถ้าเขาบอกว่าไม่ ฉันก็จะเชื่อ เจียนโม เพราะกู้เป่ยเฉินใช่ไหม เธอถึงได้ทำเหมือนคนตาบอดแบบนี้ ฉันผิดหวังในตัวเธอจริงๆ ใช่ ยิ่งรีบก็ยิ่งไป นายก็ทำให้ฉันผิดหวังเหมือนกัน เป่ยเฉินเป็นน้าของเธอ แล้วนายล่ะ นายกำลังทำอะไร โมโม เพราะเขาเป็นกู้เป่ยเฉินใช่ไหม ถึงได้ทำเพื่อเขาขนาดนี้ แล้วฉัน ฉันมันก็แค่คนรอ ตลอดระยะเวลาสองปีสุดท้าย เธอก็ไม่ต้องการ เธอไม่เคยรักฉันเลยใช่ไหม เจียนโม เธอบังคับฉันเองนะ เธอทำตัวตัวเอง มันเจ็บปวด เจ็บจนเจียนตาย เป่ยเฉิน นายอยู่ไหน มันเจ็บเหลือเกิน ไปซะ เอาตัวต่อไป คริงเสี่ยวเย่ เสี่ยวเย่จือเซียวพาโมโม่ออกไปไหนก็ไม่รู้ ตอนนี้ยังไม่กลับมาเลยค่ะ ฉันออกไปตามหาพวกเขาตั้งนาน โทรหาก็ไม่มีใครรับสาย เช็คกล้องวงจรปิดแถวนั้นให้มัน ดูซิว่าเจิ้นโม่ไปไหน ตามที่รายงานคุณจือเซียวพาคุณเจี้ยนโม่ไปที่โครงการทะเลสาบครับ คุณจือเซียวยังยืนอยู่ตรงนั้นขณะที่คุณเจี้ยนโม่มีใบหน้าซีดเหมือนกับกำลังร้องไห้ หลังจากนั้นเธอก็หายไป ไปที่นั่น พวก จูจือเซียวสนุกมากนะใช่ไหมที่เห็นเธอเจ็บปวด เขาผมอยากให้เธอเห็นความชั่วของนายยังไงล่ะ นายทำให้ฉันผิดหวังในตัวนายจริงๆ อืมอืมเออ เอ๊ะ ฉันฉันถูกลักพาตัว ใจเย็นไว้ ยังไงซะเป่ยเฉินต้องมาช่วยฉันแน่ ท่านประธาน คุณเจี้ยนมู่หายตัวไปจากตรงนี้ครับ แม้แต่ร่องรอยก็หาไม่เจอ ถ้ามีคนจับตัวไปจริง คนพวกนั้นน่าจะเป็นมืออาชีพ ติ้ง โรงงาน ไปโรงงาน ปัง โม ฉันรู้ว่านายต้องมา เป่ยเฉิน ยังเป็นคนเซนซิทีฟอยู่เหมือนเดิม เป่ยเฉิน เรื่องโครงการทะเลสาบก็แค่ของขวัญ การเจอหน้ากันเท่านั้นแหละ คืนนี้เรื่องของเจนโม ฉันก็แค่เตือนนาย เกมมันเพิ่งจะเริ่ม เตรียมตัวแล้วหรือยัง เสี่ยวจิ้ง เอ่อ ไม่ต้องเป็นห่วงครับ ผมจะจัดการเดี๋ยวนี้ เสี่ยวเย่ฉันเอง อืม ฉันไม่เป็นไรแล้วนะ เลยโทรมาบอกเฉยๆ ไอ้บ้าที่ไหนกล้าลักพาตัวเธอ อย่าให้แม่รู้นะ ไม่จะแล่เนื้อมันออกมา เอามันไปทุบเป็นชิ้นๆ และเอามาทอดน้ำปลาอยู่ที่หมามันกิน เออโอเคโอเค เธอใจเย็นก่อน แล้วค่อยว่ากันนะ เสี่ยวเย่โหดร้ายจริงๆ <laughs> โมเอ๋อ ขอโทษนะ ไม่ต้องมาพูดคำว่าขอโทษกับฉัน อุบัติเหตุครั้งนี้นะก็ไม่ได้อยากให้เกิดขึ้น นายไม่ต้องห่วงนะ นายเพียงแค่ต้องใช้ชีวิตของนายตามที่วางแผนไว้ ที่เหลือนะฉันคิดเอง ใช้สมองมากไปเดี๋ยวแก่นะ ถ้าฉันแก่เธอยังจะชอบไหม เป็นเพราะนาย ฉันเลยชอบ <laughs> ดูเหมือนว่าเธอจะหิวแล้ว อยากจะกินข้าวก่อนหรือว่ากินฉันดีล่ะ แผนกออกแบบ ติ้ง ที่รักก่อนออกจากบ้านบอกว่าจะส่งข้อความมาทุกชั่วโมงนี่ ติ้งติ้ง ครบหนึ่งชั่วโมงแล้วทำไมไม่ส่งข้อความมา ติ้งติ้งโมเอ๋อเธอทำอะไรอยู่ อยู่ที่บริษัทไหมเลิกงานแล้วอย่าไปไหนนะฉันจะไปรับเธอ หรือว่าเจ้าจะส่งเตียวจิ้งไปตอนนี้ เฮ้ยน่ารำคาญที่สุด เฉินเช่า การสอบสวนเรื่องเมื่อวานนี้มีความคืบหน้า พูดมา โรงงานของคุณนายปิดเป็นเวลานานหลายปีแล้วครับ ที่บ้านก็ว่างเปล่ามาตลอด เป็นเพียงแค่บางคนที่ตรวจสอบและซ่อมแซมเป็นประจำ เมื่อวานนี้ไม่ใช่วันที่บำรุงรักษาการตรวจสอบ ยังได้รับการแก้ไขไม่มีร่องรอยในการตรวจสอบ หลังจากนี้ยังมีข่าวสำคัญเมื่อคืนคุณนายถูกลักพาตัวไป และเมื่อวานนี้ตอนเที่ยง เจี้ยนเหิงกลับมาแล้ว สี่ปีที่ผ่านมามันยังเป็นนักพนันที่เสื่อมและลามกอยู่เลย ตอนนี้ฮึกเหิมขนาดนี้แล้ว ตอนนี้ใช้ชื่ออะไรในหนังสือเดินทางเหรอ ทำไมถึงให้เขากลับมาล่ะ หนังสือเดินทางเล่มเดิมของเขาก็ถูกทำลายแล้วนี่ กู้เหิงเนี่ย ถ้าไม่มีอุบัติเหตุแล้วก็คนที่แองโกลาที่พาเจี้ยนหางไปคือลุงสองของคุณครับ เจี้ยนหางเปลี่ยนเป็นกู้เหิง ลุงสองก็ไม่ได้มีลูก คนหาลูกชายเพื่อมาต่อสู้แย่งบัลลังก์เหรอ <laughs> ส่งคนไปจับตาดูเจี้ยนหางกลับ จมูกดีจริงๆหานเพิ่งเจอเสร็จนายก็กลับมาเลยเหรอ เดี๋ยวอีกสักพักมีบางอย่างให้เธอเซ็น อะไรเหรอ กินข้าวก่อน อาเฉินนายยังมีอะไรบางอย่างซ่อนฉันอยู่เหรอ เธอคิดว่าฉันมีบางเรื่องปิดบังเธอเหรอ เธอไม่ได้ยินข่าวซุบซิบอะไรมาล่ะ ฉันได้ยินว่าดาราชื่อลู่ม่านกลับมาที่จีนเมื่อเร็วๆนี้ เธอหึงฉัน ฉันมีความสุขมากเลย แต่ว่าลู่ม่านกับฉันไม่มีความสัมพันธ์อะไรกันเนะ ใครจะไปรู้ล่ะ ยังไงก็ตาม นายนอนนอกห้องรับแขกก็แล้วกัน เออ วันนี้เธอก็นอนรับแขกเหมือนกันนะสิ ท่านประธานเผด็จการแบบนายเนี่ยมันดีจริงๆเหรอ เพื่อผลประโยชน์ของตัวเองสามารถทำอะไรก็ได้ พยายามที่จะรับประโยชน์จากกู้เฉิน มันฉันมันโง่จริงๆ กลับมาและส่งคืนบัญชีของเสี่ยวเจี้ย อืม โม่เอ๋อ พวกเราแต่งงานกันแล้วใช่ไหม อืม อาเฉิน นายจะให้เซ็นอะไรเหรอ คงไม่ได้เอาฉันไปขายใช่ไหม โม่เอ๋อ เซ็นสิ หนังสือโอนทรัพย์สิน อืม นี่คือทรัพย์สินและหุ้นทั้งหมดภายใต้ชื่อของฉัน ฉันไม่เซ็น โม่เอ๋อ หลังจากนี้ฉันจะให้เธอดูแลทั้งหมด ถ้าวันที่ฉันทรยศเธอ เธอสามารถทำอะไรฉันก็ได้ ไม่เซ็นนะ หากนายไม่ได้เป็นของฉันอีกต่อไป ฉันจะต้องการทรัพย์สินของนายทำไมกันล่ะ ตระกูลเนี้ยมีการต่อสู้ที่จะสู้ต่อไป การต่อสู้ครั้งนี้เป็นการยากที่จะต่อสู้เหรอ แค่มีเธออยู่ข้างๆ ไม่ว่ายากแค่ไหน ฉันก็จะชนะ นายไม่กลัวที่จะสูญเสียเงินไปเหรอ ถ้าไม่มีรักของเธอแล้ว ฉันยังจะต้องการคนนอกพวกนั้นไปทำไมกัน เออให้ตายเธอไม่อยากจะเชื่อ ฉันกลายเป็นมหาเศรษฐีทันทีและนายเป็นคนจน <laughs> อืม ตอนเนี้ยฉันทำงานให้เธอ ถ้าเป็นแบบนี้ก็คงจะเป็นฉันเลี้ยงดูนาย ใช่ เอ๊ะ งานฉันคนที่ถูกเลี้ยงดู ควรจะเป็นบริกรมือทองที่ดีแล้วหรือเปล่านะ บริการไม่ดีไม่ให้เงินนะ อืม ฉันหวังว่านายคงจะมีแรงกระตุ้น ได้รับการยืนยันผลิตภัณฑ์ใหม่ ไซซิน ชื่อเจียนโม เพราะมันจะซุ่มซ่อนในร่างกายมนุษย์ ที่รักอรุณสวัสดิ์ อรุณสวัสดิ์ครับ ระยะทางจากนี่ไปถึงบริษัทเธอก็ประมาณนึง หากรถไม่ติดอย่างน้อยก็คงสิบห้านาที เธอแน่ใจแล้วว่าจะนอนต่อ เอ้ย สายแล้วสายแล้ว เกิดอะไรขึ้นกับแขกของเธอเหรอ น่าจะยุงกัดมั้ง อย่าเกา ในมือแม้แต่แบคทีเรีย ยังจะก็อีกเหรอ ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวฉันไปอาบน้ำก็คงจะหายบวมแล้ว แต่ว่ามันดูไม่เหมือนยุงกัด หรือฉันกังวลเกินไปเหรอ คุณชายเฉินมีโอกาสก็พาคุณผู้หญิงไปเยี่ยมท่านชายหน่อยสิคะ รอวันแต่งงานวันนั้นดีกว่า คุณชายวางแผนแต่งงานไว้เมื่อไหร่ล่ะคะ ฉันจะได้เตรียมวิลล่าไว้ ต้นเดือนหน้านะ แต่ว่าคุณนายน่าจะไม่พอใจ สิ่งที่จัดตั้งขึ้นไม่มีใครสามารถเปลี่ยนแปลงได้ จะไม่ได้รับอวยพรจากเธอก็ได้ ฉันไม่มีทางให้เปยเฉินกับลูกของซูโม่คบกัน เจนโม่กับซูโม่ทำไมต้องเอาจ้องแต่จับลูกชายของบ้านกู โลกนี้ไม่มีผู้ชายอื่นแล้วเหรอ คุณจะฉันพูดกี่ครั้ง ฉันกับซูโม่มันมีความสัมพันธ์อะไรกัน ไม่มีอะไรเหรอ งั้นตอนนั้นคุณไล่เธอออก เพราะว่าถูกจับได้ทำไม กูโม่หวนแม้ว่าจะไม่มีสิ่งนั้น งั้นเรื่องของยู่หลานล่ะ หลานซีเรื่องของยู่หลานกับเจี้ยนจ้านเฟิงไม่เกี่ยวอะไรด้วย ตอนนั้นคุณก็เห็นคำตัดสินของศาลแล้วนี่ ที่คุณกำลังจะบังคับเป่ยเฉินแบบนี้เลยไง ฉันจะบังคับลูกของฉันยังไงก็ได้ ฉันแค่จะบังคับ หุบปากนะ เอ๊ะ คุณบอกว่าคุณสามารถควบคุมอารมณ์ของคุณได้ พวกเราได้กลับมา หลานซีเรื่องที่ผ่านมาแล้วอย่ามาพูดอีกเลยนะ ห้ามพูดเข้าใจไหม โม่หยวน ขอโทษนะ เมื่อกี้ฉันควบคุมไม่ได้ หลานซีนิสัยของเป่ยเฉินเธอก็อยากเข้าไปเนี่ยหลานซีนิสัยของเป่ยเฉินเธอก็เข้าใจอยู่ สิ่งที่เขาอยากทำไม่มีใครสามารถหยุดก็ได้ คืนนั้นก็ก็พูดไปแล้ว เธออยากให้เขากลับไปเป็นเหมือนแต่ก่อนเลย ของที่นายมาส่งให้ใช้เงินของฉันซื้อหรือเปล่า ใช่ของนักลงทุนก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีไม่ใช่เหรอ โมเอ๋อต้นแขนหายบวมหรือยัง อืม ดีขึ้นแล้วไม่คันแล้ว